สวัสดีจ้าแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่คอยติดตามนะคะ ที่คอยให้กำลังใจแอดมินทุกช่องทางนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเนาะ แนวทางตัวเลขนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปเนาะแอดมินก็ไม่สนับสนุนนะคะ การพนันทุกชนิดเนาะพี่น้องจ๋าใครชอบตามนะคะ ใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะเนาะโปรดใช้สติในการรับชมนะคะแอดมินก็คำนวณมานะคะ ก็เต็มที่ทุกงวดนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากเข้าไปดูนะคะ แนวทางฮานอยที่แอดมินเน้นๆให้นะคะ ตามใบน้อยก็ไปดูช่องสาวโซ่พารวย channel ได้นะคะเนาะส่วนหลังนี้นะคะแอดมินก็จะคิดคอนเทนต์ใหม่อยู่นะคะ ว่าจะเป็นลงเป็นรัฐบาลไทยดีไหมนะคะ ก็คอยดูนะคะ คอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี 6 5 1 4 3 7 นะคะ เพราะว่าเราต้องมีช่องสำรองไว้นะคะ กันป้องกันไว้นะคะ พี่น้อง ช่องหลักเรามีอยู่แล้วนะคะ บางทีนะคะ ถ้าช่องมีปัญหาอะไรอย่างนี้เนาะเราก็จะได้ไปดูอีกช่องทางหนึ่งนะคะเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เม็ดเดียวแอดมินให้เด่น 4 4 กับ 3 นะคะ จะฟันไปที่ 4 นะ ก็จะมี 40 นะคะ 41 42 43 44 45 46 47 48 49 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 49 43 47 42 นะคะ แล้วก็จะเป็น 41 นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า